ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนอยู่ยังมีพลังอยู่นะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 7 ที่เราอัดในวันนี้ เรายังมีแรงเหลือๆเพื่อทุกคนอยู่นะครับผม ตามหน้าปกคลิปเลยครับอยู่มา reaction teaser ข้ามฟ้าเคียงเธอปะใช่ไหมกูพูดชื่อผิด ข้ามฟ้าเคียงเธอครับเป็น ซีรีส์ แนวหยกรู้สึกนะจากหน้าปกอะน่าจะเป็น period หน่อย แล้วก็ เป็นคนที่ทุกคนน่าจะ crazy มากๆพอกับหยกคือซีนุนิว นุนิวน่ารักมุ้งนี้เนาะน้องนุนิวแบบ มีความน่ารักอ่ะหยกชอบเขาเชียแหละ โอเค ก่อนที่ไปดูเลยช่องพร้อมกันฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ แล้ว thank you ทุกคนที่ support กันมา หลายๆ ปีมากขนาดนี้ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ แต่หยกอ่ะยังไม่มีโล่เหมือนคนอื่นเลยนะ ตอนนี้ยังแบบยังไม่แสน sub ตอนนี้แค่ 20,000 กว่า sub เองฝากทุกคนช่วยกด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 ด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเข้ามาคลิปนี้เป็นคลิปแรก หรือดูกันประจำแล้วยังไม่ใจอ่อนกด subscribe กดเลยก็ดีนะครับ และอย่างหนึ่งหยกใส่ลิงก์แบบ original ของ teaser ตัวนี้ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปดูกันด้วย โอเค ดูกันเลยครับ จะไม่ผิดเหมือนว่านุ่นนิวเป็นเจ้าชายปะ มันเป็นกระแสมาตั้งแต่ช่วงปลายปีแหละ แต่หยกเพิ่งเวลาดู หล่อเชียร์ซี คาซี่อ่ะ ฟันดาบ
ปกป้องคณิน ดูแลคณิน
ที่คณินเหรอ
รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทิน คือหน้าที่ของคุณ
งั้นถ้ากระหม่อมจะทำเกินหน้าที่ ก็คงไม่เป็นอะไรใช่ไหมพะยะค่ะ
ว้าว ภาพโซเชียล
หน้าที่ของคุณ
โอเคครับผม ข้ามฟ้าเคียงเธอ เราพูดถึงตัวพล็อตเรื่องก่อนแล้วกัน ที่เราจับต้องได้ตอนนี้คือ เป็นพล็อตที่เกิดขึ้นบ่อยๆคือ เจ้านายกับบอดี้การ์ดเจ้าชายกับองครักษ์เจ้าหญิงองครักษ์อย่างนั้นน่ะพล็อตแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยๆ เราเห็นกันในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ที่เป็นซีรีส์วายหรือซีรีส์ปกติ ดังนั้น น่าติดตามอยู่ว่า เขาจะทำให้น่าติดตามแล้วมีความ น่าสนใจมากกว่า หรือดึงดูดเราได้มากแค่ไหน พอพล็อตแบบนี้เราพอเดาออกแล้วว่ามันจะมีการผจญภัยบางอย่างของทั้งสองคน แล้วก็ความรักที่เกิดขึ้นจากการ ต้องฝ่าฟันบางอย่างมาด้วยกัน แล้วก็ความยากของคอนฟ lict ข้อหนึ่งคือ การที่คนหนึ่งสูงสักกว่าเป็นเจ้านาย คนหนึ่งเป็นแค่ลูกน้องจะรักกันได้ไหม อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ เราพอเดากันออก แต่ดูที่ว่าเขาจะทำพล็อตเนื้อเรื่องหรือภาพอย่างอะไรอย่างมาได้แค่ไหน แต่จริงๆเราสามารถจะ ไว้ใจทางดูมันดิกับทางมันดีชาแนลได้อยู่แล้วว่าเขาทำออกมาได้ดีทุกครั้งอยู่แล้ว ไว้ใจพี่ออฟได้เลยอ่ะ ไม่มีซีรีส์เรื่องไหนที่ทำให้รู้สึกผิดหวังเลยอ่ะ ดังนั้นรู้สึกว่า น่าจะมีอะไรแปลกใหม่ในมิติ ใหม่ๆในพล็อตเรื่องที่ เราคุ้นเคย ให้เราได้ติดตามกันแน่นอน แล้วพอเป็นซีกับนุนิวที่มีความเคมีเข้ากันมากๆอยู่แล้วอ่ะใน character และบทใหม่ๆหยกเชื่อว่ายังไงก็ต้องออกมาดีแล้วก็สนุกมากแน่ๆเลยครับผม กระแสเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ประมาณช่วงปลายปีที่เขา launch มาให้เราดูแต่หยกยังไม่มีเวลาดู teaser ตัวเต็มก็เพิ่งเวลาดูตอนนี้เรารู้สึกว่าเข้าใจแล้วทำไมถึงมีกระแสขนาดนั้นเพราะว่าการตัดต่อ sound เพลงทุกอย่างความน่ารักของ ซีนุนิวมันก็ ชนะขาดอยู่แล้วอะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีการอัปเดตยังไงครับ ไม่ว่าจะเป็น ซีรีส์จะ on ช่วงไหนการถ่ายทำไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีอะไรอัปเดตแล้วน่าสนใจครับผมเดี๋ยวน่าจะมาอัปเดตกันในชุมชนรวมถึงอาจจะทำคลิปอะไรให้ทุกคนดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและเจอกันคลิปหน้านะครับ Bye love you นะครับ Take care นะครับ